เนื้อสดๆครับ เอาโลหนึ่งนะครับ ฟองนม 200 บาท ฮ้อย เฮ็ดหยัง สวัสดีครับ ว่า ถ้าพ่อมีเงินอยู่บ่ล่ะ
แค่ปรุงเต้น
ได้อยู่บ่
ปลามันเอาคนทองไปเฮ็ดปรุงเต้น
โอ้
คนแม่ อยู่ตลาดก็อยู่
สิหาซื้อปอกซื้อปลากัน
เอาไม่เนี่ย
ให้กันแล้ว
บอกเด้อ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เอาเนี่ยอย่างเดียว หมูก็บ่กิน เห็ดถึงว่าไม่เห็ดบดก็บ่กิน เห็ดที่ขอให้บ่ให้ซื้อ
เห็ดละโงกกินไปบิน
บ่กิน ก็บ่เห็ดละโงกเดียว
ของเขาบ่กิน
บ่ มันตาย เห็ดบดอย่างเดียวก็ซื้อบ่เป็น ก็ซื้อเห็ดเฟียงเท่านั้นพอ มันหันเนาะ ปลามันน่ะ น้ำมันลงมาใหม่ มันติดรอดแนวขึ้นบ่ได้แล้ว มีแต่ปลาดุกอย่างเดียว 4 โล 5 โล
ซึ่งเขาขาย
ปลาดุกซึ่งเขาปิ้งขายในตลาด ปลาดุกคอกเนี่ย ที่บ่ได้อยู่ที่ 2 โล เอาอยู่สองมื้อหมู่เดียว
นี่ก็ใส่อยู่บ่ถือ ว่านต้มเต้นได้สามสี่ตัวอยู่
ไป
คอเต้นเป็นน้ำตัวมันตาย
ที่ซ่อนนี่เปิดอยู่บ่
บ่ เปิดไว้ว่าหันจัก 3 โลนี่ล่ะ แกก็ติดโควิดจะให้แจกพี่น้องลงมายาม ให้ผู้นั้นให้ผู้นี้ ให้บ่ได้ขาย ได้ขาย 100 200 นี่ล่ะ มามื้อละ 2 โลเนาะ ที่ซ่อนเนี่ย หลายคักหลาย ก็เลยเซาไต่เป็นเซาเลย เซาปานนี้ มันติดโควิดมันยัดตู้ไว้เนาะ เต็มคอแล้ว ยังว่าซื่อๆ จะกินเหรอ
แซ่บ
อันไม่ได้กินบ่เขาหน่อย แต่ว่าเหมือน
นี่นะบัดนี้ เขาเห็นเขาอันพันตับ พันตับ 30 กีบ ผู้ไหนก็เสียกัน เมนูของมักเนี่ย แซ่บเด้อ อาจจะใส่เนาะ บ่ได้ลืมซื้อสั่งใส่ก่อน บ่แซ่บดอก ผู้ใดผู้เอา ที่กลางด่านของหมอนะ ปกติเขาก็ต้องย่างข้ามตากแบบนี้ แค่นี้ใส่ตึงๆ ไปเลยเนาะ แต่มันว่าติดบ่เนาะ มันติดระบบแล้ว ใช้ค่อยเดี๋ยวก็ได้